moment แล้วกัน
โมเมนต์
เราได้ร่วมสนุกกันจริงๆคือทุกคนเนี่ยมันได้ยอดเยี่ยมอยู่แล้วเก่งอยู่แล้วเป็นเป็นนักกีฬาที่มีสปิริตกันอยู่แล้ว
รอแล้วตบมือให้กับทุกคนหน่อยนะครับ
นะครับ เก่ง
เก่งมากเก่งมาก
ๆโอเค เอาล่ะมาถึงตอนนี้นะครับต้องบอกว่าในส่วนของเกมเนี่ยจริงๆหมดละ
หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วครบถ้วนแล้วครบถ้วนแล้วนะครับส่วนตัวออฟโรดชอบเกมไหนมากที่สุดอ่า
โห
ถ้าให้เลือก
ถ้าส่วนตัวที่ผมชอบนะผมชอบเกมเมื่อกี้
เมื่อกี้เลยใช่ไหม
ใช่
เขียนลูกโป่งเนาะ
เกมลูกโป่งผมรู้สึกเหมือนเราย้อนวัยอีกครั้งกลับมาเป็นเฟรชชี่จริงๆ
อ่าฮะ
แล้วก็แบบผมชอบความแบบให้แบบ แฟนคลับมีความสามัคคีกัน
อืม
คือแบบว่ารวมทีมกันแบบ
สามัคคีเนาะ
แบบ
สามัคคีกัน
ใช่
นะครับชาวเดอะเวย์แบบเป็นครอบครัวที่น่ารักมาก
ใช
ครับผม
่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ผมชอบเลยภาพ
ไม่ไม่คือเวลา part ไหนแบบจริงจังก็จริงจังไงเขาเป็นจริงจังกับทุกเรื่องโอเคได้ครับ
ใช่ มีความสุขเนาะมีความสุขวันนี้ที่แบบได้เห็นแบบบรรยากาศนี้จริง
เนาะ มีความสุขมีความสุข ครับนี่พี่อาร์ตเล่าให้หนึ่งนะจริงๆเกมเนี่ยเนื่องจากเวลาเกินนะ ตัดออกนะฮะแต่คนนี้บอกว่าต้องเล่นเท่านั้นครับคนนี้
ๆอ่า
คนนี้บอก ท็อปโรดบอกสารภาพจริงๆคือมันเวลามันเกินนิดนึงแต่เขาก็บอกไม่ได้อยากเล่นอยากเล่นอยากเห็นแฟนคลับมาสนุกด้วยกัน
จริง
แล้วเขาก็ลงไปเล่นกับพวกคุณทุกคนด้วยน่ารักมากครับตรงนี้กับน้องโรสหน่อยครับ
ครับ
จริงๆนี่เป็นเรื่องจริงเลยนะขออนุญาตแชร์น่ารักจริง
อยากเห็นนะ มันเป็นภาพมันเป็นภาพที่ที่ผมอยากเห็นมากๆเลยแบบว่าผมได้เห็นแฟนคลับแบบ มันเล่นนี้ให้เราเห็นมันเหมือนเราแบบเราใกล้ชิดกับเขามากขึ้นเราได้แบบเราเป็นพี่เหมือนเหมือนเป็นรุ่นพี่ที่มาเล่นกับพี่น้องจริงๆอ่ะ
ครับ
แล้ว
อืม
ภาพแบบทุกคนมันน่ารักแล้วมันแบบตัวเล็กตัวน้อย หรือบางคนที่แบบว่าอาจจะแบบไม่ได้ออกกำลังกายมานานก็แบบเห็นวันนี้ก็เลยออกกำลังกาย
ครับ ถือโอกาสได้ออกกำลังกาย
ถูกต้อง
เหมือนจะเป็นแค่ inspiration นะกลับไปจะได้ออกกำลังกายแบบสม่ำเสมอ
เขาอาจจะกลับเล่นวันนี้แล้วเฮ้ยออกกำลังกายแล้วมีความสุข
อ๋อ
เปลี่ยนตัวเองก็ได้
จริงเห็นด้วยอ่ะไอ้อย่างนี้จริงๆเดี๋ยวจะมีเรียกว่าเป็นโชว์พิเศษของคุณด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยหลุดเหรอเนี่ย spoil เหรอเนี่ยบ้าบอนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอให้เคลียร์พื้นที่ก่อน
ได้เลยครับ
นะครับจะได้ clean บริเวณส่วนนี้ก่อนเนาะอ่ะขอบคุณน้องโรสด้วยนะครับ
ได้ ครับขอบคุณ
เดี๋ยวให้น้องลงไปพักผ่อนก่อน
อ่ะ เดี๋ยวผมขอมอบของรางวัลให้กับทีม
อ๋อ ทีมเชียร์ใช่ไหมที่คุณถูกใจ
ใช่
โอเค ทีมนั้น คือทีมไหนอย่างไรฮะ
ผมเก็บคะแนนพิสัยมาแล้วจิตพิสัย
จิตพิสัยจิตพิสัยจิตพิสัย
จิตพิสัยเขาเรียกพิสัย
โอเคเก็บจิตพิสัยมาแล้ว
อ่ะมาพูดในส่วนของทีมผมลืมชื่อละคณะ
อ่าอันนี้จะเป็น
เหลือแต่เงิน เหลือ
คณะเหลืออะไรนะเหลือแต่เศษเงินศาสตร์อ่าเหลือแต่เศษเงินศาสตร์
เหลือแต่เศษเงินตา อุ้ยกราฟตอนแรกเขาพุ่งมาก
อือหือ มาถึงช่วงแรกนี่เวลาเวลาเริ่มแบบนี้มันจะมีแตกนะ คือกราฟช่วงแรกพุ่งมาเลย
ใช่
พุ่งมาเลยอย่างนี้เลย
ผมชอบ energy เขามาก
energy
แล้วก็จนถึงตอนสุดท้ายเขาก็ยังไม่แผ่ว
อ๋อ ยังคงพูดเวลาต่อ
ใช่ ยังยังไม่แผ่วแล้วก็ส่งเสริมแบบเหมือนต่อให้สุดท้ายเขาแบบจะแพ้เขาก็ช่วยในทีมเอง
ก็ยังส่งกำลังใจส่งเสียงเชียร์
ส่งเชียร์
แบบไม่มีหยุดไม่มียอมไม่มีอ่อนเลย
ใช่
อ๋อ
อ่าเอาไป
โอเคนี่คือทีมแรก
ทีมแรก
ที่พูดถึงนะครับต่อไปต่อไปยังไม่เฉลยยังไม่ประกาศไม่ประกาศยังไม่ประกาศพูดถึงความรู้สึกแต่ละทีมก่อน
ไม่เลย ส่วนที่ ใช่อ่ะ
โอเคพยายามศาสตร์
ส่วนในที่ พยายามศาสตร์
เป็นยังไงบ้าง
ส่งชื่อจริงๆเขาพยายาม
อ่าฮะ เขามีความพยายามสูงมาก
ใช่เขามีความพยายามสูงมากเขาทำได้เต็มที่มากๆอย่างที่ที่เขามาเล่นเมื่อกี้ถือว่าเขาทำได้ดีนะ
อืม อ่าไม่ดีไม่ดี
อ่าคือแล้วกองเชียร์เขาก็แบบวิ่งเอาหน่อยเว้ย อันนี้อันนี้แบบว่าคือแบบลูกคุณหนูแบบคือเรียนคนเรียนดีไซน์
อ๋อ อ่า อ๋อ
character แบบว่าเอ้ย
ลุกแบบลูกคุณหนูเชียร์แบบเรียบร้อยนิดนึงอ่าโอเค
สู้ๆนะ น่ารักเป็นอีก energy หนึ่ง
น่ารักน่ารักโอเค
เฮ้ยคะแนนคะแนนความน่ารักผมว่าทีมนี้ได้สู้ได้
อ๋อ
อ่า พยายามสายจริงๆครับพยายามต่อไปนะจ๊ะ
พยายามใส่นะ เดี๋ยวนะนี่เขาลงท้ายว่าพยายามต่อไปนะครับ
อ่ะ
โอเคท่านมา
อ่ะทีนี้ วันนี้มาฟอร์ม
วิศวกรรมศาสตร์ของติ่งอ่า
ใช่
วิศวกรรมของติ่ง
โอ้โห
ยังไงทีนี้
ตอนแรกทีมนี้คือดูแบบถ้าในเรื่องของการมุมการเชียร์แล้ว
อ่ะ
เขาจะ drop กว่าคนอื่น
อ๋อ
ไม่แน่ใจว่านี่ทีมทุกทีมเท่ากันไหมครับ
เข้ากันหมายถึงจำนวนสมาชิกใช่ไหม
อ๋อ ใช่ใช่
พอๆกันพอๆกัน
พอพอๆกันตอนแรกก็จะดูแบบยังไม่
ครับผม
ice breaking นะพอเล่นไปอยู่สักพักหนึ่งเริ่มแล้วเริ่มเป็นตัวเอง
อ๋อ ครับเริ่ม เริ่มคุ้นเคย
เริ่มคุ้นเคย
เริ่มแบบถูกละลายพฤติกรรม
ใช่
เริ่มสามารถที่จะเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่
ถูกต้องไม่นี่เหมือนคณะวิศวะจริงๆคือแหกปากตะโกน
อ่า อ่า ใช้คำว่าแหกปากนะก็คือส่งเสียงนี่แหละส่งเสียง
ส่งเสียง
ส่งเสียง
แล้วมันส่งมาจนถึงแบบว่าแบบสปิริตจนถึงแบบชนะของเกม
โอ้
โอ้โห
โหจริงคือนักกีฬาเนาะเวลาแบบได้เสียงเชียร์แบบ มันจะมีกำลังใจอ่ะมีพลังในการแข่งขัน
อ๋อ ไม่ได้ เออ
เออ
อ่ะ
เออ
เก่งมาก
โอเคเก่งมาก
เข้าสู่สู่คณะแบบชื่อคล้ายของผมมากบริหาร
อ่ะ สุดท้าย บริหารธุรกิจเพื่อศิลปิน
เพื่อนศิลปิน
เป็นยังไงครับทีนี้
เอาจริงๆนะผมยอมรับเลยว่าตอนแรกผมเทใจไปให้ทีมนี้
อ๋อ อ่ะฟังให้จบก่อนนะครับ
ไม่ ฟังก่อนฟังก่อนไม่
ต้องมานะ
เออสีฝั่งนู้นนะครับ
อ่าฮะ
เคยในทีม คู่กันมาเลย
ตีคู่สูสีกันมาเลย
ตีตีคู่แบบขี่กันมาแบบโอ้โห
เออ
อย่างเงี้ย
อย่างนี้เลยปัดกันแซงปัดกันนำปัดกันแซงปัดกันนำแบบนี้
ใช่แล้วก็ไปสักพักหนึ่งเฮ้ย
ครับ
เขาแบบมันจะมี energy ที่มีความแบบน่ารักแบบแปลก
ความน่ารักแบบแปลกๆมันยังไงอธิบายให้เห็นความหน่อย
ๆเหมือนเหมือนความน่ารักแบบนี้ที่นี่คือแกล้งกันเอง
เอาแกล้งกันเอง
ใช่มันจะมีความแบบว่าเป็นแบบแกล้งกันเองมันมีความแบบ
อ๋อ
น่ารักตรงนี้อยู่
อ่า แบบชอบแกล้งสายแกล้งสายแกล้งอ่าชอบแกล้งกันอะไรอย่างนี้
ใช่ เหมือนเป็นคณะบริหารจริงๆที่เป็น
อือฮึ
feel แบบมีมีหลาย character มาก
อ๋อ
character นู้นจะชัดไปเลยนี่ก็จะชัด
ครับ เนาะ
และฝั่งนี้ก็จะชัดแต่ฝั่งนี้เขาจะมีแบบคละกัน
อันนี้จะแบบ หลากหลายมีความวาไรตี้
ไม่ได้บริหาร หัวใจศิลปินนะ
อ๋อ
มันมันคือคณะบริหารเลยนะ
บริหารธุรกิจเพื่อศิลปิน
อ๋อ ตอนนี้คือกำลังบริหารอารมณ์ตัวเองอยู่
ว่าอารมณ์อารมณ์ของเราเป็นยังไง
เฮ้ย
ไม่เขาพูดถึงความหลากหลายไง
ใช่ถูกต้อง
ทุกคนมีความแบบมันมันมีความแบบสร้างสรรค์
ใช่
จินตนาการที่แบบไม่จับทางไม่ถูก
ถูกต้อง
อะไรแบบนี้มันเป็นสีสันนะ
ใช่จะถึงวันนี้ยังจับเท้าไม่ถูกเลย
เออ ใช่ เออเออเออ
แต่ว่าเป็น character พออยู่ด้วยกันแล้วมันน่ารัก
มัน
มันหลากหลาย
ลงตัว
มันลงตัวมาก
มันลงตัว
มันดูไม่เบื่อ
เออ
อ่า
จริงมันดูไม่เบื่อเห็นด้วย
จริง
นะฮะอ่ะโอเคนี่เป็น character ของแต่ละคณะที่ออฟโรดสัมผัสได้
character สัมผัสได้
ดังนั้นครับจะมีเพียงคณะเดียวเท่านั้น
ดังนั้นครับ ใช่
ในเรื่องของการเชียร์ในเรื่องการบูมในเรื่องการแบบเป็นแบบโหเรียกว่าคำสำคัญของการแข่งขันต้องเลือกแล้วฮะ
ครับ ที่ผมผมอยากเลย
ต้องเลือกแล้วฮะ
อ่ะ ต้องเลือกแล้ว
แล้วว่าด้านนี้นั่นก็คือคณะ เหลือเกษตรศาสตร์หรือจะเป็นพยาบาลศาสตร์ หรือจะเป็น วิศวกรรมของเก่ง หรือว่าจะเป็นบริหารธุรกิจเพื่อศิลปิน หนึ่งในสี่คณะจะมีเพียงคณะเดียวเท่านั้น
เหมือนเหมือนเก็บคะแนนเกือบสุดท้ายจริงนะ
อ่า โอ้โห มาสิต้องเลือกครับต้องเลือก
อ่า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 
และคณะที่ โดนใจออฟโรดมากที่สุดในวันนี้ได้แก่ ดึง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 
เราไม่ใช่เพลงผิดเพลงด้วย
ผิดเพลงนะแทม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 
ทีมแรกก็คือ วิศวกรรมของสิ่งครับ โอ้โห
โอเค และนี่คือคณะที่ชนะไปในวิศวกรรมของเด็ก ว้า
โอ้โห
ว มีผลิตภัณฑ์อันนี้คอสเมติกมอบให้นะฮะโอเคขอเชิญตัวแทนหนึ่งคนแล้วกันเนาะใครดีเอาไปทำคุณนะฮะปรบมือ อยากอยากจะบอกอะไรไหมตัวแทนตัวแทนเขาบอกครับฟังความรู้สึกแต่ผมฟังความรู้สึกดิความรู้สึกเป็นตัวแทนบอกเลยบอกอยากบอกอะไรเขาบอกนะ
อ่าฟังความรู้สึกดีกว่าครับ
ก็ เออเป็นตัวแทนของคณะวิศวะ วิศวกรรมของจริงนะคะ ก็ขอบคุณน้องออฟโรดมากนะคะ ที่วันนี้มาเป็น พี่ออฟโรด
เฮ้ยคุณ ไม่เกี่ยวนะเนี่ย คุณต้องเรียกผมว่าพี่วันนี้ผมเป็นพี่คุณ
ขอโทษนะคะพี่ออฟโรดขอโทษอย่างยิ่งเลยค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณพี่ออฟโรดนะคะสำหรับวันนี้ที่ดูแลเอ่อคณะของพวกเรามาเป็นอย่างดี แล้วก็มามอบความสุขให้พวกเราด้วยนะคะ ก็อยากจะบอกว่าพวกเราทุกคนรักพี่ออฟโรดมากเลยค่ะ
โอ้
ขอบคุณครับ
ย โอเคนะ
แต่ว่าอยากจะบอกว่านี่คือแค่ ของรางวัลจากทางมักเน่แต่ไม่ใช่ของผม
เอาละ
ยัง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 
อุ้ย อุ้ยอุ้ยยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดเขายังมี ยังมีรางวัลพิเศษอีกจากออฟโรดเองซึ่งยังไงฮะอันนี้จะแจกกันไปไหนดี
เดี๋ยว เดี๋ยวดูเดี๋ยวจะรู้เองครับ
โอเค อ่ะปลูกไปก่อนปลูกไปก่อน
ก่อนครับ
โอเคนี่ตกใจทั้งทั้งคณะเลยนะฮะ ทีมงานก็ตกใจนะฮะก็ออฟโรดเตรียมมาด้วยโอเคนะอ่ะแต่ว่าตอนนี้ คุณมีอีกหนึ่งความพิเศษใช่ไหม
แน่นอนครับ
โอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ครับ นี่พี่อาร์ตก็ไม่รู้แล้วนะตอนนี้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคือตอนนี้มันสดหมดแล้ว